ครับคลิปนี้ก็จะมารีวิว มาถ่ายวิธีจุดไฟเตาครับ แบบใหม่ เราจุดที่หัว ไม่ถึงสามสิบนาทีครับ ติด แทบจะไม่ได้ใช้ฟืนเลยครับ ใช้กิ่งแห้งๆเล็กๆหรือกาบ เปลือกแห้งๆมัน หนึ่งถึงสองกำมือ ครับจุด ไม่ถึงสามสิบนาทีครับ ก็ติด แทบจะไม่ต้องใช้ฟืนเลยครับ ทีนี้ก็รอ ให้มันไหม้อย่างเดียว จุดเตาแบบใหม่ครับ ไม่ใช้ฟืน จุด ไม่เปลือง เมื่อก่อนก็จะจุดข้างล่างนะครับ จะจุดข้างล่างแบบนี้ ตรงนี้เป็นช่องลมหรือช่องจุดไฟเก่าครับ ทีนี้เราทำเป็นช่องลมให้มีลมเข้า ก็จะไม่เปลืองฟืนครับ ไม่เปลืองฟืนไม่เกินสามสิบนาที ถ้าไม้แห้งๆ ครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ